ปลากดตัวโตครับ นี่ฮะ ดูฮะ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาเก็บเบ็ดนะครับ นี่ น้ำแห้งหมดเลยครับในคลองนะครับ น้ำลดเร็วมากครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เช้านี้ว่าจะได้ตัวมากน้อยเพียงใดครับ ตอนนี้ก็ 6 โมง 15 นาทีครับผม โอ้ย อากาศหนาวมาก โอ้โห ไม่รู้ปลาอะไรครับผม นี่พาคันเบ็ดไปทั้งคันเลยครับ ผมปักไว้นะครับ ดูนะครับ คันเบ็ดนี่ฮะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับผม โอ้ ปลากด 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 ปลากดครับผม เดี๋ยว ต้า ต้อย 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 มันตก มันตก พาคันเบ็ดไปทั้งคันเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห ดึงคันเบ็ดหลุดไปทั้งคันเลยครับ เนี่ย ไซส์โอเคอยู่ครับ เท่าข้อมือครับผม แรงดึงนี่เยอะมากครับ ดู ตาแรกเลยครับ ตานี้ โห หมานตั้งแต่ต้นตาเลยครับ สุดยอดครับผม เฮ้ยเช้านี้ ปลากด ใจหายเลยนึกว่าตัวใหญ่มาก แต่ก็โอเคครับไซส์ข้อมือนี่ก็สวยครับกำลังหน้าแกงครับผม นะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันต่อครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับตาแรกเบ็ดตาแรกแต้มแรกครับ ปลากดตัวโตครับ นี่ฮะ ดูฮะ ปลากดตัวโตมาก ได้อยู่นะครับ ไซส์เท่ากับเมื่อกี้เลยครับสวยครับไซส์สวยครับเนี่ย ปลากดเหลืองครับ ไซส์สวยครับ สวยครับสี ติดแค่ เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะครับดูนะครับดู หลุดง่ายเลยเนี่ยแค่นั้นนิดเดียวก็หลุดแล้วครับ หลุดง่ายครับผมดีนะครับที่มา เร็วไป นั้นนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งจะได้2แต้มนะครับผมปลากดนะครับแต่เบ็ดเนี่ยเก็บมาเช้านี้ เยอะอยู่ครับประมาณ30กว่าตาได้แล้ว นะเดี๋ยวยังไงก็ดูกันต่อครับผมนะครับ แยงขี้ไก่ แต้มที่3ครับผมเช้านี้ ได้น้อยครับ เดี๋ยวดูกันต่อครับผม เลยครับแล้วเช้านี้นะครับก็ได้3ตัวครับผมปลากด2นะครับแล้วก็ปลาขยง1ตัวครับเบ็ด ก็50กว่าคันนะครับเพราะว่าเราได้มาเยอะแล้วครับปลาก็น่าจะเริ่มหมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมผมลาไปก่อนครับผมแล้วก็กีตาร์นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ